ผมกล้าพูดว่า 9 ใน 10 คนที่มีอาชีพรับจ้างรีวิวสินค้า จะหมดความน่าเชื่อถือ จากอิทธิพลดวงดาวพระราหูเทพ นั่นหมายความว่าจ้างให้พูดเพื่อสร้างโอกาสพูด เพื่อสร้างโอกาสรีวิวสินค้า แต่เขาจะพูดอย่างไร เงินคุมเขาไม่ได้ เงินซื้อก็ไม่ได้ คนเหล่านี้ 10% นี้ จะมีอิทธิพลต่อการช้อปปิ้ง จะมีอิทธิพลต่อการซื้อของผู้ตาม อีกเรื่องหนึ่งที่ มันจะนำมา หลังจากที่มีผู้นำ ที่สามารถชักจูงคนได้เพราะเขา มีความจริงใจให้ คนที่สามารถขายสินค้าได้ดีในยุคของพระราหูเปลี่ยนยุคหน้า คือคนที่ยอมทำตามใจลูกค้าครับ แต่เป็นการยอมทำตามใจที่ มากกว่าปกติที่มีในวันนี้ วันนี้ผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมีไซส์เล็ก ไซส์พิเศษ ก็คือถ้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเนี่ยเขาให้น้อย แต่ถ้าผมอยากกินอิ่มผมก็ต้องสั่งแบบพิเศษ ในอนาคตเมื่อพระราหูโคจรเข้าพฤหัสบดีในราศีมีน โคจรเข้าราศีกุมด้วย มันจะไม่มีความซับซ้อนอย่างนี้แต่มันจะกลายเป็น custom size หมดเลย มันจะย้อนกลับไปสู่ยุคของพระราหูที่เคยแตะแบบนี้เมื่อ หลายสิบปีที่แล้ว มันจะกลายเป็นว่าผมอยากได้เท่าไหร่ ผมบอกได้เลย เช่นผมไปสั่งก๋วยเตี๋ยว1ชามผมอาจจะไปในร้านก๋วยเตี๋ยวรูปแบบใหม่ที่ผมบอกได้เลยว่าเอาลูกชิ้น15ลูกเอาบะหมี่5ก้อนนี่คือความพอใจของผมและแม่ค้าก็เข้าใจและทำให้ จะไม่มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์พิเศษ ที่แม่ค้าเป็นคนกำหนดโดยที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้รับยังไง ผมจะกลายเป็นคนกำหนดแทนว่า เอาบะหมี่2ก้อน เอาลูกชิ้น15ลูกผักไม่เอาเลย ผมสามารถ custom สิ่งที่ผมชอบได้ นี่คือโลกใบใหม่เมื่อดาวราหูย้าย ถ้าท่านผู้ชมอยากรวย และรู้ว่าโลกกำลังจะเปลี่ยน และคุณ เอาคำพูดนี้ไปทำเป็นอาชีพการงาน ผมเชื่อว่าคุณรอดแน่นอน และคุณคือสิ่งใหม่ที่สังคมจะให้ความสนใจผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูกันก็คงพอได้ไอเดียแล้วก็นำไปสู่การงานรูปจะทำจริงๆนะฮะดวงธุรกิจดวงอาชีพฟังแล้วไม่ใช่แค่กำลังใจ และอาจารย์มงกุฎก็เป็นอย่างนี้มาตลอดครับผมพูดเฉพาะอันที่ทำจริงได้เลยแล้วก็ไม่ได้มานั่งให้กำลังใจกันว่ามันจะดีโดยที่ไม่ได้ทำอะไรครับ 2 เรื่อง 3 เรื่องแล้วนะ ยกให้ฟัง 1 สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อดาวพระราหู ออกจากราศี เมษ ดาวพระราหูออกจากราศีเมษครั้งนี้ ก็ทิ้งร่องรอยบาดเจ็บไว้กับ เด็กๆครับ เพราะว่าตอนที่พระราหูอยู่ราศีเมษเนี่ย ถ้าว่ากันตามลักษณะทางโหราศาสตร์ นะครับ การเดินทางของพระราหูเนี่ยท่านเดินสวนทางกับดาวทุกดวง ดาวที่อยู่ประจำราศีมีนคือดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งการศึกษาครับ พระราหูสถิตอยู่ราศีเมษ ก็คือตำแหน่งที่อยู่เบื้องหลังพฤหัสบดี119ครับ ทางโหราศาสตร์เรียกว่าเบื้องหลังหรือวินาศ กระบวนการแบบนี้ก็ทำให้เด็กเรียนหนังสือแย่ครับ ทำให้เด็กๆลูกหลานของเรา ไม่ได้รับการศึกษาที่ดี ไม่ได้รับโอกาสที่จะไปโรงเรียนวิ่งเล่น ในช่วงที่เวลาสมองของเขาเซลล์ สมองเคมีในร่างกายถึงเวลาที่จะต้อง action วิ่งเล่นกับเพื่อนเรียนรู้จับต้องทดทำอะไรก็ตาม ที่โรงเรียนมอบให้เขากลับต้องอยู่บ้านเพื่อเรียนออนไลน์ดูทุกอย่างผ่าน จอแท็บเล็ตจอโน้ตบุ๊กแทน มันคือเหตุที่เป็นรอยแผลเมื่อดาวพระราหูสถิตอยู่ที่ราศีเมษ ก็คือวินาศของการศึกษาความเสียหายของการศึกษา ทีนี้เมื่อพระราหูออกจากราศีเมษเข้าไปอยู่ในดาวการศึกษา คนไหน ที่เป็นครุพฤหัสบดีแบบคลาสสิก คนไหนให้การศึกษาแบบดั้งเดิมคนไหนสอนแบบเก่าๆคนไหนใช้วิธีการสอนแบบเดิมๆอันน่าเบื่อมาก คนไหนไม่ปรับปรุงตัวเองคนไหนไม่เข้ากับเด็ก ไม่เป็น student center คือเอา ตัวนักเรียนเป็นศูนย์กลางจะต้องเกิดความผันผวนแน่นอนเพราะพระราหูไปเปลี่ยนหมดเลยครับ ตัวดาวพระราหูเองเป็นความบันเทิงเป็น entertainment เป็นการต่างประเทศ เป็นดนตรีเป็นภาพยนตร์เป็นความสนุกครับ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระราหูออกจากเมษเข้ามีน การศึกษา จะถูกเปลี่ยนใหม่ คนที่ยอมเปลี่ยนได้ก่อนก็ต้องเอกชนครับ ผู้ประกอบการเราๆท่านๆนี้แหละ ใครสอนสนุก ใครสอนพิเศษสนุกใครสอนเพิ่มสนุกใครมีเกมสนุกใครมีการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศสนุกสนุกใครทำอะไรก็ตามที่มันเป็น learning คือเรียนรู้แล้วมันเพลินมันสนุก นี้คือเวลาของ ท่านเลยครับที่จะรวย ส่วนคนไหนที่มันอยู่ในระบบมันทำอะไรไม่ได้ ก็อย่าร้องไห้ครับ ถ้าคุณไม่ขยับทำอะไรสักอย่างออกมามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับเพราะว่าโลกมันบังคับกฎกติกามาอย่างนี้เมื่อพระราหูเดินเข้าราศีมีนจะเป็นอย่างนี้เมื่อเข้าเมษเด็กทั้งโลกเยาวชนทั้งโลกต้องเรียนช้า การศึกษาต้องช้าทุกอย่างต้องแย่เพราะเป็นวินาศของการศึกษาแต่พอพระราหูเข้าการศึกษาทุกอย่างต้องสนุกถึงจะรอดเพราะฉะนั้นในปี 2023 หลัง 30 ตุลาไปแล้ว หนึ่งธุรกิจ ที่จะทำให้ทุกอย่างมันบูมซึ่งคุณจะอยู่ราศีไหนก็ทำได้หมดนะครับ คุณจะเป็นคนไหนก็ทำได้หมดแต่ถ้าคุณไปสะสมคนดวงดีมาคุณก็สำเร็จเร็วเท่านั้นเอง ก็คือธุรกิจการศึกษาที่มันสนุก ไม่ว่าจะเป็นในระบบนอกระบบเรียนเสริม ติวเตอร์หรืออะไรต่ออะไร ได้ทั้งหมดเลยครับลองมาโฟกัสลองมาทำดูถ้าไม่สนุกก็ไม่ต้องทำครับเพราะว่าดวงดาวไม่อนุญาตให้พบความสำเร็จ นี่คือ3เรื่องที่เอามาฝากกันใน EP นี้นะครับหนังสือเล่มนี้มี100หน้าแล้วก็ ข้อมูลแต่ละไอเดียธุรกิจที่มาจากปรากฏการณ์ดาวขยับ ราหูอย่างเดียวย้ายไปตรงนี้ตรงนี้เกิดเอฟเฟกต์อะไรผมเขียนไว้มากมายเลยครับ100หน้าก็ หยิบมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสำหรับท่านที่ไม่ได้อุดหนุนหนังสือไม่ได้ซื้ออะไรกันก็จะได้รับฟังนะครับหาชมได้ที่นี่ที่เดียวละครับสำหรับอาจารย์มงกุฎ Channel นี้ Channel เดียวขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจดูแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจต่อทีมงานของครูมณี Channel แล้วก็ Channel นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนมาก แล้วเจอกันใหม่ครับสู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงก่อนทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินสวัสดีครับ